ตอนกองทุนรวมตราสารหนี้ เออคุณเมาสีครับหุ้นกู้ตัวนี้ต้องจองซื้อขั้นต่ำหนึ่งแสนบาทนะครับเงินแค่นี้ไม่พอหรอกครับ
ฮะ ขั้นต่ำแสนหนึ่งเลยเหรอ
อืมอืมอืม
ชะ ไม่ง้อหรอก
อืม
ไปซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้ มีเงินแค่หลักพันก็ซื้อได้แล้วอะกระจายลงทุนในตราสารหนี้หลาย ๆ ตัว แถมมีมืออาชีพจัดการให้ด้วยเบล <laughs> เขาว่ากันว่าซื้อตราสารหนี้เกรดดี ๆ ยังไงก็ไม่ขาดทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ก็คงเหมือนกันน่ะ เอ็น เอ วี คงขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงแบบกองทุนรวมหุ้นให้เสียสุขภาพจิต ฮะ ทำไม เอ็น เอ วี ลดลงไปตั้งเยอะ เฮ้ย ขาดทุนแล้ว ตราสารในพอร์ตก็ไม่ได้โดน downgrade หรือ default เลยสักตัว ไหนว่าความเสี่ยงต่ำไม่ใช่เหรอ
ความเสี่ยงของกองทุนรวมตราสารหนี้นอกจากเรื่องเครดิตเรตติ้งแล้วยังมีความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยในตลาดซึ่งสำคัญไม่แพ้กันด้วย
เฮ้ย ดอกเบี้ยตลาดมาเกี่ยวอะไรกับตราสารของฉันล่ะ
ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้นก็จะทำให้ เอ็น เอ วี ลดลงแต่ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลงก็จะทำให้ เอ็น เอ วี สูงขึ้น และอายุคงเหลือของหุ้นกู้ก็มีผลต่อราคาถ้าดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้นหุ้นกู้ที่อายุเหลือมากๆก็จะยิ่งราคาตกกองทุนรวมตราสารหนี้แบ่งตามประเภทตราสารได้เป็นสองประเภทคือกองทุนรวมตลาดเงินและกองทุนรวมตราสารหนี้ทั่วไป ผลตอบแทนที่คาดหวังขึ้นอยู่กับความเสี่ยงหากเสี่ยงน้อยความคาดหวังผลตอบแทนก็น้อยหากเสี่ยงเยอะความคาดหวังก็เยอะตามไปด้วยแต่ความเสี่ยงจากความไม่รู้มีความเสี่ยงสูงสุด